สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็มาพบกับช่อง Punnalife อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปรับส่งพัสดุครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้ล้างรถเนาะ ก็เลยแบบว่าเปิดระบบขึ้นมาครับ เพื่อจะรับส่งของนะครับ ตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบสองนาทีครับ สิบห้านาฬิกาสิบสองนาทีนะครับ ก็มีลูกค้าเรียกมาแล้วครับ ตรงแถว บิ๊กซีหัวหมากครับ ไปรับของครับ เอ่อ ค่าโดยสารในรอบนี้ครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ ได้สี่เพชรนะครับ เป็นรับส่งพัสดุครับ ที่ออฟฟิศเมทเนาะ เป็นรอบแรกครับ เที่ยวแรก มีมาแล้ว แล้วก็จ่ายเป็นเงินสดนะฮะ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า อ๋อ โอเค เป็นเที่ยวแรกครับ วันนี้เพิ่งเปิดระบบขึ้นมานะครับ บรรยากาศก็เหมือนฝนจะใกล้ตกละ อ่ะ รอบนี้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ ช่วงนี้รู้สึกขี้เกียจนะ รู้สึกขี้เกียจ ไม่อยากส่งเป็น อยากลองรับส่งพัสดุอย่างเดียวดูบ้างนะครับ คือจริงๆอะผมขี้เกียจล้างรถนะครับ แล้วก็อยากจะเปิดงานรับส่งของนะครับ ก็เลยจะมาลองดูว่าวันนี้เนี่ยบ่ายสามนะครับ จนถึง สองสามทุ่มนะครับ อาจจะวิ่งสัก สี่ห้า ชั่วโมงดูนะครับ ว่าจะมีงานเรียกจากลูกค้าเยอะไหมนะครับ แล้วก็จะได้รายได้จากการขับรับส่งพัสดุนะครับ จะได้ยอดเท่าไหร่กันนะฮะ เที่ยวนี้เที่ยวแรกครับ แล้วก็เป็นวันเสาร์ด้วยนะครับ ฝนก็กำลังจะใกล้ตกฮะ ไม่รู้จะมีลูกค้าเรียกเยอะขนาดไหนนะครับ มาลุ้นกันว่าจะมีไหม ไปไปไป รับส่งของกันจ้า วันนี้ ไม่มีอะไรมาก ไม่ต้องเครียดฟังเพลงไปเรื่อยๆนะครับ ไป เดี๋ยวไปรับส่งของยังไงเสร็จเรียบร้อยยังไง เดี๋ยวมาสรุปการเดินทางกันอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวตอนนี้อยู่ตรงแยกคลองตันครับหลังจากที่รับสินค้ามาแล้วนะครับ เป็นตัว เอช พี Printer นะครับ เดี๋ยวไปส่งที่ออฟฟิศครับ เอ่อ ออฟฟิศของลูกค้านะครับ อยู่ที่ชั้นสี่ครับ รามคำแหงนะฮะ ระยะทางไปส่งของให้ลูกค้าครับ สองจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาที นะฮะ ไม่ให้กลับรถตรงนี้ด้วย โอ้ย กลับรถตรงไหนที่ไหน กลับรถตรงไหนที่เนี้ย ไป เดี๋ยวไปส่งลูก ไปส่งพัสดุ ไปส่งของให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไง เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับผม โอเค หลังจากที่ส่งของเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กับลูกค้า ได้ค่าโดยสารเป็นเงินสดทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทนะครับ
ขอให้การเดินทางเต็มไปด้วยความสนุกสนาน
ได้ค่าโดยสารทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ โอ้ เสียเวลาเป็น <laughs> รอบนี้ทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงเลยนะครับ รับส่งของลูกค้า ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงเลย นะครับ เสียเวลานี่แหละเข้ามาปุ๊บต้องหาจอด แล้วก็ต้องขึ้นไปส่งต้องปั๊ม <laughs> กว่าจะขึ้นกว่าจะเข้าตึกได้ เสียเวลานานมาก โอ้โห รอบแรกก็โดนนะฮะ หนึ่งชั่วโมง ห้านาที ได้เงิน ร้อยกว่าบาท <laughs> ได้เงิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทครับ เจอแล้ว รับส่งเวลารับส่งไว้เท่าไหร่ครับ มาเสียเวลาขึ้นตึกนี่แหละ ต้อง ทางตึกไม่ให้ขึ้น ต้องแลกบัตร แลกบัตรเสร็จปุ๊บ ตึกก็ยังไม่ให้ขึ้น <laughs> โอ้ จนลูกค้าต้องลงมารับผมขึ้นมา แล้วก็ให้ไปส่งของ แล้วก็ให้บัตรมา พอบัตรปุ๊บจะออก ก็ออกไม่ได้ เพราะยังไม่ได้สแตมป์ในระบบ โอ้โห ทำไมมัน ขึ้นตึกยากจังเลย ปล่อยวาง จบไปแล้วหนึ่งเที่ยวหนึ่งรอบนะครับนะ โอเค ตอนนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ผ่านไปทั้งหมดหนึ่งรอบหนึ่งเที่ยว ได้เงิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท โอเค ไม่โอเค <laughs> อ่ะ ก็เดี๋ยวก็หาลูกค้าคนถัดไปครับ รับส่งพัสดุครับ วันนี้ตั้งใจจะรับส่งของฮะ ฝนเริ่มตกแล้ว ถ้า สามสี่ ชั่วโมงไม่ work ยังไง ก็คงต้องเปลี่ยนเนาะ ก็คงต้องเปลี่ยนรูปแบบการ ขับการ รับส่งแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวมาสรุปการเดินทางกันอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อครบสี่ชั่วโมง ว่า จะมีลูกค้าเรียกใช้เยอะขนาดไหนนะครับ แล้วก็จะได้เงินเท่าไหร่กันนะครับ แวะจอดรอสักจุดหนึ่งก่อนครับ แล้วก็เผื่อมีลูกค้าเรียกยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ถ้าขับไปเรื่อยก็คงเปลืองน้ำมัน <laughs> จอดเลยดีกว่า ก็ทำมาเป็นทำให้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูกันครับว่า มันเจออุปสรรคอะไรบ้างนะครับ ในการรับส่งลูกค้าอ่าในการรับส่ง พัสดุนะครับ ใช้เวลาขนาดไหนนะครับ ลูกค้าเขาก็ขอโทษนั่นแหละว่า มันทำให้ยุ่งยากเสียเวลา <laughs> ลูกค้าเขาก็ไม่สะดวกลงมารับนะครับตอนแรกนะ พอ มัน มันหลายขั้นตอนเนาะ หลายเรื่องทำให้เขาแบบต้องลงมารับเอง นะครับ อ่ะเดี๋ยวถ้ามีลูกค้าคนที่สองเรียกยังไง เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับผม ไปกันเลย มีลูกค้าเรียกมาแล้วนะครับ ในรูปแบบของเอ่อ Grab Express นะครับ รับส่งพัสดุเป็นรอบที่สองครับ มีลูกค้าเรียกมาแล้ว รับตรงแถวพัฒนาการ ยี่สิบ ครับ ซอย ยี่สิบ ไปส่งไกลเหมือนกันนะ รายได้ที่ได้รอบนี้ครับ ลูกค้าจ่ายเป็นเงินสด ยอดรวมทั้งหมด สามร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ ไป กำลังไปรับสินค้าครับ ระยะทางไปรับสินค้านะครับ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรครับ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาที นะฮะ กำลังไปรับของกันครับ รอบที่สองแล้ว ผ่านมาเกือบจะสองชั่วโมงแล้วนะฮะ เพิ่งมีลูกค้าคนที่สองเรียกมานะครับ ไป ถ้าได้รับของยังไง เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับ รับส่งรับของแล้วนะครับ ลูกค้าบอกว่าให้ขึ้นทางด่วนได้นะครับ ก็น่าจะสองสามทางด่วนเนาะ ของไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะตัดหนักเหมือนกันนะ ผมยก <laughs> ยกไม่ไหวเลย ต้องให้น้องเขายกให้ โอเค ระยะทางก็ สามสิบกิโลนะครับ ไปส่งตรงเมืองทองครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเลย นะครับ ไปเดี๋ยวไปส่งของให้ลูกค้าแล้วยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับ ไปกันเลย โอเคครับทุกคน หลังจากที่ส่งของ ให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ค่าโดยสารทั้งหมดสามร้อยกว่าบาทครับ แล้วก็ลูกค้าขึ้นทางด่วนมาด้วยนะครับ รวมเบ็ดเสร็จเป็นห้าร้อยหกสิบเก้าบาท โอ้โหเยอะมากค่าทางด่วน นะครับ ผ่านไปแล้วสองรอบครับ ใช้เวลาทั้งหมดสองชั่วโมงห้าสิบสองนาทีครับนะมีออเดอร์ใหม่ไหม ไป โอเคครับทุกคน มา ไปส่งแถวเดนายครับ เป็นพรมนะฮะข้างหลัง อาจจะเห็นเนาะ เป็นสินค้าชิ้นที่สามครับ ไปส่งตรงเดนายครับ ไป รอบที่สามค่าโดยสารทั้งหมด สองร้อยแปดสิบแปดบาทครับรับเป็นเงินสด แล้วก็ มีเพชรทั้งหมดห้าเพชรครับ ไป มืดๆหน่อยนะไม่รู้เห็นไหมอ่ะเนี่ยผมอยู่ข้างหลัง นะครับไป เดี๋ยวไปส่งของให้ลูกค้ากันครับแล้วก็มาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับผม ไปกันเลย ส่งของเรียบร้อย แป๊บนึงนะ wallet เหลือสองบาท ไป ส่งของเรียบร้อยครับ เปิดระบบต่อ มันออกได้ใช่ไหม หรือต้องออกฝั่งไหนเนี่ย งงฮะ โอเค ผมต้องออกทางเสรีมาร์เก็ต โอเค ค่าโดยสารเมื่อกี้นี้นะครับ ได้ทั้งหมด เอ่อ ได้ทั้งหมด เอ่อ สองร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ มีค่าทางด่วน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ โอเค สุดยอด ผ่านไปแล้วทั้งหมด สาม รอบ สาม เที่ยวนะครับ รายได้เราได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะครับ ตอนนี้เราก็เปิด อ่ะ โอเค ตอนนี้ผมก็เปิดระบบต่อครับ ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มสามนาที ได้เพชร สิบห้า เพชร ได้ค่า intensive มา สี่สิบห้า บาท ได้ intensive มา สี่สิบห้า บาทนะครับ ไม่งั้นอาจจะกลับแล้วครับ ไม่ไหวละ ทุ่มหนึ่ง ใช้เวลา สาม ชั่วโมงกว่าด้วยนะครับ ก็เพลียเหมือนกันนะ มาเสียเวลาตรงรอบแรกครับ ค่อนข้างเยอะเลย นะครับ เสียเวลาประมาณเกือบ ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งแหละ ชั่วโมง ห้าหรือหกนาทีนี่แหละนะครับ แล้วก็รอบที่สองครับ ก็ไปส่งไกล นะครับ แล้วก็มีค่าโดยสาร เอ่อ เท่าไหร่นะ ค่าโดยสารรอบที่สอง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาสรุปการเดินทางกันเลยดีกว่า นะครับ รอบแรกได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ ใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง นะครับ แล้วก็รอบที่สองครับ ค่าโดยสารทั้งหมด สามร้อยยี่สิบสี่ บาท นะครับ ตรงแถว พ พัฒนาการนะครับ แล้วก็รอบที่สามครับ จากเมืองทองมาส่งตรงเดอะไนน์ครับ ได้ สองร้อยแปดสิบแปด บาท ยอดรวมทั้งหมดครับได้ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด บาทครับผม สามรอบสามเที่ยวได้ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด บาท นะครับ อันนี้ไม่รวมค่าทางด่วนเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้คิดรวมเข้าไปในค่าทางด่วนให้กับลูกค้านะครับ ก็สามรอบครับ แล้วก็มีเพชร ได้ สิบห้า เพชรนะครับ ได้ incentive มา สี่สิบห้า บาท นะครับนะ ประมาณนี้ครับ มาทำให้เพื่อนๆได้ดูกัน สามรอบ ส่งของนะครับ สามรอบส่งของ Grab Express นะครับ ทั้งหมดนะครับ ใช้ อ่า เดี๋ยวมาสรุปการเดินทางกันครับ เราใช้ระยะทางไปทั้งหมด แปดสิบเจ็ดจุดสอง กิโลเมตรครับ ใช้ เวลาทั้งหมด สามชั่วโมง สี่สิบสาม นาทีครับ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม ครับผม เพลียเลยทีเดียว เพลียตรงรถติด เพลียตรง ขนของส่งของให้ลูกค้านี่แหละ <laughs> นะครับ มันก็ ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันไม่กดดันมากเท่าไหร่ครับ เราก็ส่งของปกตินะครับ ข้อเสียอย่างหนึ่งคือในแต่ละรอบอาจจะกินเวลาเยอะนะครับ อาจจะใช้เวลาในการส่งของ ให้กับลูกค้าค่อนข้างนานนะครับ ทำให้เราเสียโอกาสในการรับงานอื่น นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมในคลิปนี้ สามรอบสามเที่ยว จัดส่ง สินค้านะครับ Grab Express ได้ทั้งหมด เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะครับ ฝาก อี พี นี้ไปด้วยครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ มีคอนเทนต์ดีๆยังไงเดี๋ยวมาอัปโหลดมาทำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้อธิบายอาจจะตก หล่นข้อมูลยังไงก็ ก็ ก็ก็ต้องขอขออภัยไว้ด้วย <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ